ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อย่างแรกก็มีตัวปืนนะครับยี่ห้อโมริต้านะครับโมริต้า ตัวนี้สั่งจาก Lazada ราคาพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีแบต ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี้ ที่ชาร์จแบตนะครับที่ชาร์จแบต แบตก็มีไฟอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมทดสอบดูสักครู่นี้นะครับ ก็มี ตัวกรองนะครับตัวกรองตัวกรองเศษฝุ่นเศษขยะนะครับเวลาเราสูบน้ำเข้าไปเวลาเราทิ้งลง ใส่โอ่งน้ำหรือว่าใส่ถังน้ำใส่แม่น้ำนะครับ แล้วก็มีสายตัวนี้นะครับขนาดประมาณสักห้าเมตรนะครับสายนี้ประมาณสักห้าเมตร แล้วก็ มีปลายปืนนะครับมีปลายปืน มีปลายปืนแล้วก็มี <coughs> ที่ยิงน้ำนะครับมีแบบสีแดงในหัวกลมนะครับสีแดงหัวกลมสีขาวจะเป็นหัว ออกสี่เหลี่ยมนะครับหัวออกสี่เหลี่ยม ก็คง ลาย <coughs> ตัวสีแดงเนี่ยน่าจะแบบฉีดแรงนะครับ ตัวสีอันนี้รูใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับสีขาวเนี่ยนะครับก็คงจะ ไปอีกนะครับ แล้วก็มี กระป๋องตรงนี้นะครับตามดูคู่มือนะครับก็เป็น เขาบอกว่าตรงขั้นตอนที่ห้านะครับ Dismantling and Installation for Foam Cater นะครับเป็น อุปกรณ์ที่ใส่ น้ำสบู่น้ำโฟมนะครับ เวลา ใส่ตรงนี้ใส่เข้าไปในกระป๋องนี้นะครับเวลาเราก่อนที่ฉีดน้ำนะครับก็เอาตัวนี้ประกอบเข้าไปนะครับ เป็นเป็นกล่องกล่องโฟมนะครับ เสียบเข้าไปในเครื่อง ตรงปลายปืนนะครับตรงปลายปืนตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็เป่าโฟมใส่รถค่อยมา ล้างอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีใส่แล้วจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่า อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ คู่มือเขาก็ให้มาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ อุปกรณ์การ ใช้งานนะครับใช้ฉีดน้ำนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ อันนี้ใช้ล้างรถนะครับใช้ล้างรถยี่ห้อ โมริต้าครับยี่ห้อโมริต้า ยี่ห้อไม่ค่อยคุ้นนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการประกอบให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเองก็ดูในคู่มือตรงนี้แล้วนะครับ อ่านในคู่มือ ที่แรกก็ลองประกอบดูโดยไม่ได้อ่านคู่มือนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะประกอบได้นะครับ ก็เกรงว่าท่านผู้ชมบางท่านที่จะซื้อไปแล้วนะครับ ไม่รู้วิธีที่จะประกอบแล้วก็ใช้งานไม่เป็นเสียประโยชน์เฉยๆนะครับ คู่มือมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ ก็ลองอ่านแปลดูนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ถ้าใคร ดูภาพนี้ออกนะครับ ดูภาพนี้ออกก็สามารถที่จะเดาได้นะครับ ก็มีขั้นตอนอยู่ มีขั้นตอนอยู่แปดขั้นตอนนะครับ วิธีการประกอบก็ก็คือให้เราประกอบ เครื่องมือนะครับ ตรงนี้อ่ะเรามาดูวิธีการประกอบเลยนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ จะมีคู่มือ แล้วก็มีเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องมืออยู่ในถุง คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่าก็มี ตรงนี้จะเป็นปลายกระบอกปืนนะครับ ถ้าดูตามรูปนี้นะครับ ดูตามรูปนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว อ่า filter filter ก็คือ ภาพแรกนี้นะครับ ให้ต่อฟิลเตอร์เข้ากับ ท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลายท่ออีกข้างหนึ่งก็ ต่อเข้ากับ ปลายกระบอกปืนนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ Quick Connect and Filter Screen are installed นะครับ installed on the water pipe นะครับ ขั้นตอนที่สอง connect the water pipe to the gun body นะครับ ก็คือเชื่อมต่อ สายตัวนี้นะครับกับ ตัวปืนนะครับ gun body นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำตามขั้นตอนดูนะครับ เปิด สายไฟออกมานะครับ ตัวนี้เขาบอกภาพแรกนะครับ ภาพแรกนี้เขาบอก Quick Connect and Filter Screen are installed on the water pipe นะครับ ก็คือ ให้ เราเชื่อมต่อ ตัวนี้เป็นตัวกรองน้ำนะครับ Screen Water นะครับ ก็คือเวลา มีเศษขยะเศษอะไรต่างๆตัวนี้มันจะกรองให้เรานะครับ ก็คงจะหล่นไปนิดหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปให้แน่นนะครับ อ่า สายอีกด้านครับ อีกด้านหนึ่ง มันจะมีเครื่องมืออยู่ในนี้นะครับ จะมีเครื่องมืออยู่ในนี้ อีกด้านหนึ่งเขาให้ต่อเชื่อมเข้า อ่าต่อสายเข้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะหมุนออก เพราะว่า เพียงว่าท่านใดที่แปลภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ ผมพองูปลาปลาพอแปลได้นะครับ อ่ะเราก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าสายปลายสายตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอา ลนไปแล้วก็เสียบเข้านะครับ ครับผม อ่าเขาก็ให้มาแค่นี้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้เรามาประกอบสายกันก่อนนะครับ หลังจากเรา ใส่สายอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่ที่กรองน้ำนะครับ ให้น้ำสะอาดเวลาผ่านสายไปนะครับ เราก็ ปกติมันอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือตัวตัวประกอบสายนะครับ แล้วก็ วางเข้าไปนะครับ แล้วก็ คาดว่าต้องลนไฟนะครับลนไฟแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ลนไฟแล้วก็ดันเข้าไป เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ หมุนเก็บสายตรงนี้ให้ ให้แน่นนะครับ เก็บสาย โอเค สายตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาประกอบตัวปืนครับ ตัวปืน ตามคู่มือเนาะ ข้อที่สองก็ ข้อที่สามเนาะที่จากวิธีการประกอบตัวปืน install extended gun barrel and nozzle นะครับ ก็คือประกอบ ปืนนี้เข้ากันนะครับ นี่ปลายปืนนะครับ หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ ก็เอาแน่นพอตึงๆมือนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติก ส่วนใหญ่เป็นพลาสติก ถ้าแน่นมากก็ อาจจะแตกได้นะครับ อ่ะก็ดึงตัวนี้ลงมานะครับ ตรงนี้เป็นครอบเฉยๆนะครับ ไม่มีเกลียวไม่มีอะไรนะครับ ครอบเข้ามาเฉยๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ วิธีใส่ตรงนี้นะครับ ที่แรกผมก็พยายามดันพยายามหมุนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคำอธิบาย วิธีการใส่ตรงนี้ ปลายเข้ากับปลายปืนนะครับ ปลายฉีดน้ำเข้ากับปลายปืนนะครับ อ่าผมก็เลยทดสอบดูหลายวิธีหมุน เกลียวก็ไม่ใช่นะครับ หมุนออกก็ไม่ใช่ หมุนเข้าก็ไม่ใช่นะครับ พอดีมาลองดันดูนะครับ ลองดันดูดึงแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปจะใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยใส่ไม่ได้สักตัวนะ สีขาวก็ใส่ไม่ได้ดันเข้าไป ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ ถ้าเราตีเข้าไปอัด ลูกปืนอยู่ข้างในนี่อาจจะแตกได้นะครับ เพราะนั้นวิธีการง่ายๆนะครับ ค้นพบแล้ว ก็คือ ดึงลงไปนะครับดึงลงไปแบบนี้นะครับ ดึงลงไปให้ลูกปืนข้างในนี่มัน เลื่อนออกมาได้นะครับดึงลงไป แล้วก็กดลงไปให้แน่นแล้วก็ปล่อยขึ้นมาแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ เสียแต่ตัวนี้มันไม่ล็อกเนาะถ้ามีล็อกจะสวยงามอยู่แน่นดูแน่นหนาดี อ่ะ แล้วทีนี้ เวลาเรา จะ ฉีดน้ำเนาะ เราก็มาตรงนี้ แล้วก็ต้อง ประกอบเข้าตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้ก็ดึงดึงลงเหมือนกันครับนี่ ดึงลงกดลง กดลงแล้วก็ ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ อ่ามันก็จะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับเราต้องไม่ไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับไม่ต้องหมุนเกลียว เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงท้องปืนนะครับดันเข้าไป อ่ะก็ล็อกแล้วนะครับล็อกแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ก็จุ่มลงน้ำเลยก็ฉีดน้ำได้เลยนะครับ เวลาเราจะฉีดโฟมเนาะ เวลาเราจะฉีดโฟม อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ออกเนาะนี่เปลี่ยนเปลี่ยนหัวจุกตรงนี้ออกแล้วก็ดึงลงเหมือนกันอ่ะดึงลงก็เสียบเข้า แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถฉีดสบู่ฉีดโฟมใส่รถเราได้นะครับ ยิงไปเลยแบบนี้นะครับ เวลาเราพอแล้วก็ดึงออกนะครับ เวลาใส่เข้านะครับ เนี่ยลั่นตับแบบนี้นะครับ เวลาเราเสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับง่ายๆแล้วก็เปลี่ยนหัวเข้าไปนะครับเปลี่ยนหัวเข้าไปเราจะได้น้ำแรงๆ ก็เปลี่ยนหัวกลมนะครับสีแดงนะครับ ฉีดแรงนะครับตัวนี้หัวกลม ส่วนสีขาวนี่อาจจะไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่ารูมันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะแล้วก็ลองใส่สีแดงดูนะครับ อ่ะแล้วก็ปล่อยไป ก็แน่นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นเฉพาะของตัวเครื่องเขานะครับผมลองไปใส่กับเลื่อยชักแล้วใส่ไม่ได้นะครับคนละขนาดเลย อ่ะก็สวมเข้าไปธรรมดา นะครับ อืม ทำงานแล้วนะครับ อืมทำงานแล้ว เดี๋ยวเราลองไปลองฉีดน้ำดูนะครับ ครับ ทดสอบน้ำในกระมังนี้นะครับ ทดสอบน้ำในกระมังนี้ ว่าจะใช้งานได้อย่างไรนะครับ ลงไปเลย อันนี้ใช้หัวแดงนะครับ ใช้หัวแดงหัวกลมนะครับ ทดสอบดู น้ำยังไม่เต็มท่อ เต็มท่อแล้วนะครับ นี่นะครับ ลองหัวสีขาวดู อ่าตัวนี้เป็น สปอยนะครับ รดต้นไม้ได้ ต้นไม้ได้ ต้นไม้ได้ โอเค ใช้งานได้ใช้งานได้จริงครับ แน่นอน ไม่มีตัวเร่งแรงนะครับ ได้ ได้ขนาดเดียว ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ
ครับเป็นไล่ลำ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สอง ขอบคุณครับ